ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นนะเคยจันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันนะเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน หากใครสุดคำครวญหนาวลมกลับทวนรักไกลกัน คำรำพันฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากรักมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยจนคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคลายนอนยังละเมอ พี่มวยอยู่ คน ใด
น่ากลัว
ได้ไหม วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืน จนจนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน เลียลาลา ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังคลางครวนพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราก่อนนั้นเคยเคียงนอน อกคงป้องกันลมเคยสุขเคยสมกันอาวรณ์ ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ จงดูเอ็นใจ
เอ็นดู
ใครเฝ้า ลง คอย เอ็นดู วอนลมจ้าพาคู่รักของข้าคืน จำทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลาลา ลาอยากเห็นว่าอยู่แห่งไหนได้ลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
โทรมาเลย
ลมยังครางครวญพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราก่อนนั้นฉันเพียงนอน อกคุณป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ ดูเอ็นก็ได้ พี่มวย
น่าเกลียด
นอน
ให้มันแน่จริงเว้ย เขาบอกงั้น
คิดถึงว่ะคิดถึงพี่ๆทุกคนเลยคิดถึงแม่ๆด้วย
ใช
คิดถึงบรรยากาศมากๆเลย
่ ใช่
อืม ดูแข่งอีกเมื่อไหร่เขานัดยัง
คืนนี้
ไหม
เดี๋ยวออกอากาศวันไหนเขาก็จะ
จันทร์สว่าง
เออมันออกอากาศเมื่อไหร่
เดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่บอกอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม นั่นแหละครับ
แต่ใจฉันมัน
เพลงอะไรอ่ะ
อ้างว้า
อะไรนี่ คนนี้ร้องไม่หยุด
ง เธอที่
โอเค
เปล่าพูดคุยไปเลย จะเปิดไอ้นี่เฉย
อ๋อโอเคครับ อยากฟังเพลงอะไรมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไป นี่ แต่ อยากฟังเพลงอะไรครับ
อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
อืม
ก่อนที่จะไปนะคะ ก่อนที่จะไอ้นี่แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาไหม
มามามาอาทิตย์หน้ามาอ่ะ
อาทิตย์หน้ามาเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ข้างนอกดีกว่า
อืม ต้องดูสถานการณ์ด้วยถ้าไม่ไม่นั้นก็ต้องทำ
แต่ตอนนี้ยังนั่งกินได้อยู่ป่ะข้างนอก
กินได้แต่มันเพิ่งกินได้สองสามวันเองอะ
อืม ลพบุรีก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
ตอนนี้มาพูดคุยกันนะทุกคน
อยากไปหน้าเวทีครับพี่หมวยพี่มวยพี่มวย
ขอบคุณมากๆเลยเด้อ
ครับ อืม เดี๋ยว เราจะลาไปกันด้วยเพลงท้ายสุดนี้
ค่ะเพลงอะไร
ใครอยากจะฟังเพลงอะไร ให้บอกมาแล้วเดี๋ยวน้องจะได้เดินทางใช่ไหมน้องกลับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ กลับเลย
ไม่ไปกินกับพี่ก่อนนะ
ไม่ไม่ดีกว่า
เนี่ยคุณแดนสดเนี่ย
เขียนรีบ
ก็แม่
มีเพลงอะไรจะขอไหมคะ เดี๋ยวร้องอีกหนึ่งเพลง
อืม
เป็นคู่ก็ได้
ใช่
เนาะ
อืมแต่ว่าเอาเสียงที่ save น้อง ใต้ร่มมลุลี ได้เลยครับแม่เดี๋ยวร้องให้แม่ คิดถึงแม่นะแม่
พี่เพนเหรอ
แม่เพนแม่เพน
อืม อะไรวะ
มัน
นี่เหรอ
สัญญาณ น่าจะเป็นสัญญาณเข้า
เปิดดังขึ้นก็ได้เดี๋ยว
ไม่ใช่ดนตรีนี้เดี๋ยวเรามีดนตรีเดียวปะ มีของพี่ก๊อตไหม เออเออก๊อตก๊อตก๊อต
อืม
หนูร้องได้ฮะเพลงนี้
เคยร้องอยู่ป่ะ กับพี่โน่แหละ
เออเคยเคย
สายออกก็ได้ สายออกปะ ยิ่งรู้จักยิ่งรัก
ได้ได้
ร้องยังไงก็ไม่รู้
บอกฉันสักคำว่าเธอท
อืม
โอมาลุลี ร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทน อับจนหัวใจ ต้องพรากรักไป ภายใต้ ร่มไม้ ของเจ้าดี
ลืมรักที่หลัง ลงฟังกับใจ ฟังฝากให้ใต้ร่มมาลุลี
จงลืมรักพี่ อย่ามีฤดีอะไร ต่อกัน
ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำชาให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรงสุดพี่รมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทัน ร้าวรานฤทัย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป
โทอย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม
ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำชาให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรมสุดพี่รมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานฤทัย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป
โทอย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม ร่ม มาลุลีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลีเห็นใจน้องพี่ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่สิ้นกัน
อะไรนะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเพลงนี้ นะครับ อ๋อพี่ปูเมื่อกี้นี่เห็นนั่นแหละให้ร้องเพลงชาติใช่ไหม ได้เลยหกโมงพอดี
ทุ่มแล้ว
อะไรเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เอ้า จริงเหรอเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อืม
ทำไมเร็วจัง โอเคครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณความรักกำลังใจที่ให้พวกเราเสมอนะครับเราก็จะขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนมันความหมายดีมาก
ขอบคุณพี่ตันที่แนะนำเพลงนี้มานะคะ
ๆอ่า แล้วก็เชื่อว่าพี่พี่ก็อยากจะให้กับทุกคนเหมือนกัน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไหร่ ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอตามแต่งสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานสักนานสักเพียงไหน
จะมีเธอมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก
ยิ่ง
ยิ่งรักเธอหมดใจ
รักครอบครัว เอ็น พี ทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณที่ support แล้วก็สนับสนุนพวกเราเสมอมา จนถึงวันนี้แล้วก็ อยากให้นานเท่านานไปเลย
ใช่ค่ะอยู่ข้างๆพวกเราสองคนไปตลอดเลยนะคะ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที
ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีถึงวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
จะเปลี่ยนคีย์นะ รักนะครับรักทุกๆคนเลยนะครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
โอ้
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบพระคุณกำลังใจนะคะขอบพระคุณ รางวัลที่มอบให้กับหนูสองคนนะคะจากการที่ผ่านพี่พี่แอดมินทั้งสามคนขอบคุณแอดมินทั้งสามคนด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็
ใช่ ค่ะ
เราก็จะล่ำลากันไปแล้วเพราะเดี๋ยวน้องต้องเดินทางกลับบ้านนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวจะไลฟ์สดวันไหนเดี๋ยวให้พี่โน่แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คิดถึงนะครับรักตลอดไปครับขอบคุณครับพี่สาวรักทุกๆคนเหมือนกันตลอดไปเลยนะครับ โอเค say goodbye
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับเรา ด้วยนะคะแล้วก็เราก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นกันนะคะรักนะคะครอบครัว เอ็น พี
ใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ การที่เพิ่งตกตอนนี้ยังไงก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ แฟนคลับของเราทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นพยาบาล หรือเป็นด่านหน้าก็ขอให้ดูแลรักษาตัวขอให้พ้นผ่านไปได้นะครับเป็นห่วงทุกๆคนเลยนะครับที่รู้ว่า บางคนที่รักเราติดโควิดเราก็ขอให้ทุกคนหายไวๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับผมรัก
ใช่ค่ะ
นะครับ รอวันที่เราจะได้มาเจอกัน
ใช่ค่ะรักนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย